ค่ะสำหรับใบนี้นะคะ นุ่นก็ไม่แน่ใจนะว่าเขาเรียกว่าทรงอะไรนะคะ คือตรงเนี้ยข้างๆเขาจะเป็นหนังนะคะ เป็นหนังดำนะ ส่วนตรงกลางนะคะจะเป็นผ้าแคนวาสนะคะ ลายซีนะ ลายซีสีคาราเมลนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนด้านข้างเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แบ่งครึ่งเลย ครึ่งหนึ่งเป็นหนัง แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งเป็นผ้าแคนวาสนะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยด้านหน้าเขาก็จะมีช่องซิปมาให้นะคะ ทั้งสองข้างนะคะ นี่เลยทั้งสองข้างนะคะ ก็ตัวนี้นะคะช่องซิปเขา อยู่กันคนละช่องนะคะ ไม่ได้ทะลุถึงกันนะ ตัวนี้ไม่ได้ทะลุถึงกันนะคะ ก็ช่องซิปฝั่งนี้กับช่องซิปฝั่งนี้นะคะ ส่วนด้านในของเขานะคะ ก็จะเป็นช่องโล่งๆแบบนี้เลยนะ แล้วก็มีช่องซิปให้ฝั่งนี้หนึ่งช่องแค่นั้นนะคะ ส่วนช่องตรงด้านนี้ไม่มีนะคะ ก็รุ่นนี้นะ มาพร้อมสายสะพายข้างนะคะ แล้วก็สะพายบ่า ตัวสายสะพายบ่าเนี่ยนะคะ ไม่สามารถถอดออกได้นะคะ ยึดติดกับตัวกระเป๋า แต่ตัวสะพายข้างเนี่ยสามารถถอดออกได้นะคะ เวลาสะพายก็ประมาณนี้นะ สะพายประมาณนี้เอาดึงเอาซิปขึ้น นี่นะคะ สะพายบ่าก็ประมาณนี้นะ ส่วนสะพายข้างนะคะ สะพายข้างก็ประมาณนี้ สายเขาก็จะเป็นหนังดำแบบนี้นะคะ ก็สะพายเท่ๆได้นะคะ ใครชอบนะคะ แล้วก็ ขนาด <laughs> เดี๋ยวนุ่นวัดขนาดให้นะคะ ขนาดของเขา นุ่นวัดจากตรงกลางกระเป๋านะคะ ความสูงเขาประมาณ 7 นิ้วครึ่งนะคะ โดยประมาณนะ 7 นิ้วครึ่ง แล้วก็ ความกว้างของเขานะคะ นุ่นวัดที่ปากกระเป๋านะ ความกว้างของเขาประมาณ 10 นิ้วครึ่งนะคะ โดยประมาณนะ 10 นิ้วครึ่ง ส่วนตัวฐานกระเป๋าตรงนี้นะ ก็ประมาณ 3 นิ้วครึ่งนะคะ ประมาณ 3 นิ้วครึ่ง ก็ใครสนใจใบนี้สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ นี่นะคะ นี่นะ นี่ค่ะ